แรงสคิด สกิดข่าว
แอปพลิเคชันคุ้มครองแรงงานชาวประมงพื้นที่ปลอดภัยต่อการค้ามนุษย์จ้า สวัสดีจ้า จะดีว่าไม่หากเรามีเครื่องมือหรือว่าแอปพลิเคชันที่ใช้ในการคุ้มครองแรงงานชาวประมง เพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขา แล้วก็มีไว้เพื่อสิทธิแรงงานขั้นพื้นฐานที่พวกเขาควรจะได้รับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะน้องสาวหนุ่ยจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวใหม่กันเลยจ้า เป็นแอปพลิเคชัน MAST Human Intelligence เป็นการทำงานของแอป เขาจะมีการออกแบบมาให้ง่ายต่อผู้ใช้เพียงแค่ลงทะเบียน ใส่รายละเอียดการออกเรือ แอปก็จะช่วยคำนวณรายได้ที่ชาวประมงควรจะได้รับ แล้วก็ระยะเวลาในการออกเรือประมงในแต่ละรอบ พร้อมกับมี จี พี เอส คอยติดตามพิกัดที่ชาวประมงโยได้แบบเวลาจริง เพื่อให้ชาวประมงนี่น่ามั่นใจว่า เขาจะมีคนคอยดูแลอยู่ หากว่าในกรณีสัญญาณของเขาเนี่ยหายไปเกินว่าเซแปดชั่วโมง ตามกำหนดการเดินทางกลับเข้าฝั่งเลยนะ ระบบก็จะแจ้งเตือนไปยัง Emergency Contact เพื่อให้ญาติที่อยู่บนฝั่งได้ทราบถึงความผิดปกติ แล้วก็จะได้ติดต่อสอบถามกับบริษัทเจ้าของเรือ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อไป และก็แน่นอนว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะก็จะสามารถช่วยเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับชาวประมงได้จำนวนอย่างมหาศาลเลย ซึ่งประโยชน์ที่ได้จากแอปนี้ก็ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยกับชีวิตของชาวประมง วันนี้น้องสาวหนุ่ยก็อยากจะให้เลขกันว่าประโยชน์ที่ชาวประมงจะได้รับมีอะไรมั่งฟังให้ดีจ้า ชาวประมงเนี่ยนะก็สามารถทราบสิทธิตามกฎหมายของตนเอง สามารถตรวจสอบรายได้แล้วก็ระยะเวลาในการออกประมงแต่ละรอบ มีการตรวจสอบพิกัดของชาวประมงแบบเวลาจริงหรือว่าเรียลไทม์หากสูญหายนี่นะก็จะมีข้อมูลของวันเวลาแล้วก็ last location เพื่อเป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนต่อไป มีปุ่มฉุกเฉินสำหรับแจ้งเหตุร้าย ระบบจะแจ้งเตือนโดยอัตโนมัติไปที่ศูนย์ของ MAST App แล้วก็ Emergency Contact ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยนะหากได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ก็จะมีการส่งข้อมูลการแจ้งเหตุร้ายไปยังภาครัฐ เช่นศูนย์ไปโป้หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อให้ความช่วยเหลือชาวประมงอย่างทันท่วงทีนั่นแหละจ้า นอกจากนี้เนี่ยนะหากพบเห็นเหตุการณ์การละเมิดแรงงาน หรือว่าการทำประมง ไอ ยู ยู ชาวประมงก็สามารถส่งภาพหรือว่าเสียงให้กับ MAST App ได้ มีความปลอดภัยในการเก็บข้อมูล ชาวประมงสามารถใช้ข้อมูลส่วนนี้เป็นหลักฐานในการยื่นฟ้องร้องได้ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปที่ส่งเสริมให้เกิดการสื่อสารทั้งสองฝ่าย ก็คือ two-way communication ระหว่างผู้ใช้งานและก็ MAST แอปพลิเคชันนี้ทางภาครัฐภาคเอกชน ก็จะได้มีเครื่องมือในการตรวจสอบ และก็ติดตามการใช้แรงงานประมงให้ถูกกฎหมาย แล้วก็สร้างความโปร่งใสใน supply chain การประมง เพื่อที่จะตอบโจทย์กับ Human Rights Due Diligence ของทางยุโรป ซึ่งเป็นหลักใหญ่ที่สำคัญของอุตสาหกรรมการประมงไทย แล้วก็ช่วยให้แรงงานชาวประมงเองนะก็มีความปลอดภัย แล้วก็มั่นใจได้ว่าเสียงของพวกเขามีความหมายนั่นแหละจ้า เพราะฉะนั้นลองไปโหลดแอปกันเลยนะ กับแอป MAST Human Intelligence จ้า บ๊ายบาย